นักจิตเล่าให้ฟัง ตอนที่ 6 ความเปลี่ยนแปลง ความจริงเปลี่ยนแปลง ใจคนไม่อยากเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลง หนึ่งในปรากฏการณ์อันเรียบง่ายของชีวิต เป็นธรรมชาติที่แสดงความจริงให้เรารู้ว่า ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ ฤดูกาล ทรัพยากร ความรุ่งเรือง อำนาจ เหตุการณ์ ความรู้ และเทรนด์แต่ละยุคก็ไม่อาจหลุดรอดไปจากกฎของความเปลี่ยนแปลงนี้ได้ ความรู้สึกขัดใจต่อสิ่งที่เปลี่ยนแปลง ส่วนนี้ก็เป็นธรรมชาติของการไม่มีความสุข ที่เกิดขึ้นกับใจมนุษย์เช่นกัน มันเป็นความจริงที่จิตใจเปิดเผยออกมาอย่างซื่อตรง ซึ่งมีความรู้สึกมากมายหลายรูปแบบ เช่น ขัดใจ ไม่พอใจ โกรธ แค้น อิจฉา น้อยใจ เสียใจ สูญเสีย เศร้า เบื่อ เซ็ง เหงา เป็นต้น โดยความหลากหลายเหล่านี้ถูกส่งออกมาจากรากเหง้าเดียวกันก็คือ ความผิดหวัง ความผิดหวังเป็นผลมาจากการรับรู้ว่า สิ่งที่ตนเองเชื่อว่าควบคุมได้นั้น ไม่ได้เป็นไปตามความต้องการของตน โดยเจ้าความเชื่อในเรื่องของอำนาจควบคุมนี้ มีรากฐานมาจากการเชื่อว่า ตนเองมีอำนาจควบคุมทุกสิ่งให้เป็นไปตามความต้องการ การเชื่อว่าตนเองมีอำนาจควบคุมทุกสิ่งให้เป็นไปตามความต้องการ เป็นความเชื่อที่แนบเนียนอย่างยิ่ง และเป็นภาพลวงตาที่เราสร้างขึ้นเอง ซึ่งเกิดจากการไม่เข้าใจความจริงของชีวิต ไม่เข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนมีปัจจัยและจังหวะเวลาของมัน ผลจากการโดนความเชื่อนี้ครอบงำจิตใจ จะทำให้เราเกิดความเข้าใจชีวิตที่คลาดเคลื่อน และยังส่งผลต่อการปรับตัวอีกด้วย เช่น การเชื่อว่าเราเป็นเจ้าของและเป็นผู้ควบคุมร่างกายของตัวเองอยู่เสมอ โดยหลงลืมไปว่ายังมีปัจจัยอื่นๆอีกที่เกี่ยวข้องกับร่างกาย เช่น สภาวะร่างกาย ความเจ็บป่วย อุบัติเหตุ ภัยคุกคาม ผู้คน พื้นที่สำหรับการเคลื่อนไหว การเชื่อว่าเราสามารถกำหนดเส้นทางชีวิตของตนเองได้ตลอดเวลา โดยหลงลืมไปว่านอกจากอิสรภาพทางใจแล้ว ยังมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตอีกมากมาย เช่น สภาพสังคม ครอบครัว การงาน การศึกษา รายได้ สุขภาพ ความสามารถ อุปสรรค และจังหวะโอกาสในชีวิตเป็นต้น หากเราดำเนินชีวิตไปด้วยความเชื่อว่า ตนเองมีอำนาจควบคุมทุกสิ่งให้เป็นไปตามความต้องการ จิตใจของเราก็จะเกิดความตายตัวขึ้นมาทันที ทำนองว่าต้องการสิ่งใดต้องได้สิ่งนั้น ต้องการให้ความจริงเป็นแบบใด ความจริงก็ต้องเป็นแบบนั้น ทั้งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตนเอง ผู้อื่น สิ่งรอบตัว เหตุการณ์ การงาน ครอบครัว ความสัมพันธ์ และอื่นๆอีกมากมาย แล้วยิ่งอาณาเขตแห่งความตายตัวนี้กว้างขวางเพียงใด โอกาสที่จะเกิดความไม่สบายใจก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้น การมีคำตอบล่วงหน้าให้กับทุกสิ่งที่เราเกี่ยวข้อง และมีข้อสรุปที่ตายตัวว่า สิ่งต่างๆจะต้องออกมาอย่างไง นี่คือภาวะที่เราเผลอพอกพูนความกดดันให้แก่จิตใจ โดยจิตใจที่แอบกำหนดคำตอบล่วงหน้า หรือข้อสรุปที่ตายตัวเช่นนี้ มักจะจมดิ่งและฝังแน่นอยู่กับข้อสรุปเหล่านั้น เหมือนฉีดยาชาให้ตนเองเชื่อว่า ทุกสิ่งจะต้องเป็นไปตามใจตัวเองเสมอ จึงมักทำให้ลืมเผื่อใจรับความผิดหวัง ลืมเตรียมใจรับความจริงที่ไม่ตรงกับใจ และหลงลืมการเข้าใจในเรื่องของความเปลี่ยนแปลง ความจริงไม่ตายตัว แต่ใจคนตายตัว ความจริงเปลี่ยนแปลง แต่ใจคนไม่อยากเปลี่ยนแปลง จิตใจที่เข้าใจความเปลี่ยนแปลง ย่อมมองเห็น จิตใจที่ไม่เข้าใจความเปลี่ยนแปลง ซึ่งก็คือ จิตใจที่เชื่อในอำนาจควบคุมของตนเองอย่างหน้ามืดตามัว นี่จึงเป็นจิตใจที่ประจักษ์แจ้งแล้วว่า การผลักไสสิ่งที่ผ่านเข้ามา การยื้อยุดในสิ่งที่จำต้องจากไป การทำเป็นไม่เห็นในสิ่งที่พึงกระทำ และการแสร้งละเลยในสิ่งที่พึงรับผิดชอบ ล้วนทำให้เกิดความทุกข์ใจ เนื่องจากเป็นการดำรงชีวิตที่ขัดแย้งกับความเป็นจริง ความจริงนั้นเกิดขึ้นแล้ว แต่จิตใจกลับไม่อยากให้มันเกิดขึ้น นี่จึงทำให้เกิดความทุกข์ใจ จิตใจที่เข้าใจความเปลี่ยนแปลง เป็นใจที่หยุดตั้งคำถามและเอาแต่สงสัยว่า ทำไมมันต้องเกิดขึ้นด้วย เนื่องจากได้เข้าใจแล้วว่า ทุกสิ่งล้วนมีปัจจัยและจังหวะเวลาของมัน ถ้ามันจะเกิด มันก็ต้องเกิด ดังนั้น แทนที่จะเอาพลังไปต่อต้านความเปลี่ยนแปลงของชีวิต จิตใจที่เข้าใจ จึงนำพลังงานเหล่านั้นมาใช้อย่างเกิดประโยชน์ เช่น การต้อนรับความเปลี่ยนแปลง การเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นให้ตรงตามความจริง การหาวิธีแก้ปัญหา การหาวิธีปรับตัวให้เข้ากับความเป็นจริงเท่าที่จะกระทำได้ เมื่อความจริงเปลี่ยนแปลงไป ใจคนพึงเปลี่ยนให้ทันความเปลี่ยนแปลง ความจริงเปลี่ยนแปลง ใจคนไม่อยากเปลี่ยนแปลง